เคยได้ยินไหมครับว่าห้องน้ำวัดบางแห่งไม่ควรเข้าไปคนเดียวหลัง 5 โมงเย็นผมไม่เชื่อครับจนกระทั่งเจอกับตัวเองในตอนที่กลับไปที่บ้าน เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณเม่นครับคุณเม่นนั้นสมัยตั้งแต่ยังเด็กเคยอยู่กับยายที่ต่างจังหวัดครับ ข้างบ้านเป็นวัดเก่าๆเล็กๆที่คนแทบจะไม่ไปทำบุญกันเลย มีพระจำพรรษาอยู่แค่2รูปเท่านั้นเอง กับเด็กวัดอีก1คนที่อายุไล่เลี่ยกับคุณเม่น คุณเม่นสนิทกับพระรูปหนึ่งครับชื่อว่าหลวงพ่อทบ แกเป็นคนใจดีมากครับมักจะเรียกคุณเม่นเข้าไปเพื่อช่วยกวาดลานวัดในช่วงเย็นหรือให้ไปซื้อน้ำปลายาสีฟันให้เวลาที่แกป่วยหรือไม่สบาย วันหนึ่งครับหลังเรียนจบคุณเม่นกลับไปเยี่ยมยายที่บ้าน เดินผ่านที่วัดนั้นก็ยังเห็นว่าเงียบเหมือนเดิมไม่มีอะไรแตกต่างจากในสมัยเด็ก แต่ห้องน้ำตรงท้ายวัดมันเปลี่ยนไปเยอะมากครับเพราะมีการสร้างใหม่แต่มันยังอยู่ที่เดิมครับภายในพุ่มไม้รกๆติดกับเมรุเก่า คุณเม่นถามกับคุณยายว่าทำไมถึงไม่สร้างไว้ใกล้โบสถ์ล่ะจะได้ไม่ต้องเดินไปไกลคุณยายส่ายหน้าแล้วบอกว่า ไม่มีใครอยากใช้ห้องน้ำตรงนั้นหรอกลูกคุณเม่นก็สงสัยครับเลยถามไปว่าทำไมล่ะยาย คุณยายถอนหายใจครับและก็พูดว่าเมื่อประมาณ10 ปีก่อนมีคนเข้าไปใช้แล้วไม่ได้ออกมาคุณเม่นก็ไม่เชื่อนะครับบอกว่าคุณยายอย่าหลอกกันแบบนี้ได้ไหมผมโตแล้วนะแล้วผมก็ไม่ได้ซนเหมือนกับสมัยก่อนด้วยเอาง่ายๆว่าไม่เชื่อนั่นเองครับวันถัดมาครับ คุณเม่นดันกินอาหารผิดสำแดงเข้าไปแล้วท้องเสียหนักมากๆครับคุณยายดันหลับไปแล้วคุณเม่นก็เลยต้องถือไฟฉายไปที่ห้องน้ำจะไปบ้านคนอื่นมันก็เกรงใจในเมื่อวัดมันอยู่ใกล้งั้นก็ขอเข้าเลยละกันคุณเม่นครับเดินผ่านพุ่มไม้ไปจนถึงหน้าห้องน้ำ ไฟข้างทางมันดับหมดครับมีแค่ไฟจากไฟฉายเท่านั้นเอง ประตูห้องน้ำมันเปิดอยู่เป็นประตูไม้เก่าๆไม่ได้ล็อกจากด้านใน คุณเม่นผลักประตูเข้าไปครับกลิ่นมันตีขึ้นจมูกโดยทันทีเพราะมันอับและเหม็นมากครับคุณเม่นเลือกที่จะเข้าห้องที่2จากทางขวามือพื้นเย็นเฉียบครับและเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง แต่ในเมื่อมันไม่ไหวครับเพราะกินผิดสำแดงไปเลยรีบนั่งและทำธุระของตนเอง คุณเม่นอยู่ดีๆนะครับในระหว่างที่ทำธุระอยู่นั้น ได้ยินเสียงลากเท้าครับอยู่หน้าห้องน้ำ คุณเม่นแน่ใจครับว่าบ้าแล้วเวลาเนี้ยไม่มีคนหรอกเป็นไปไม่ได้ต่างจังหวัดหลัง2 ทุ่มมันเงียบมากครับมันไม่ใช่กรุงเทพ แต่พอเงี่ยหูฟังดีๆมันไม่ใช่แค่เสียงเดินนั่นสิครับแต่มันเป็นเสียงอะไรบางอย่างที่มันคืดคาดอยู่ที่พื้นห้อง คุณเม่นเลยไอครับ ประมาณว่าให้อีกฝ่ายรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้นะ ทำอะไรอ่ะมีคนขี้อยู่นะเป็นประมาณนั้นเสียงนั้นมันก็หายไปโดยทันทีเลยครับ คุณเม่นก็รีบจัดการธุระของตัวเองให้เสร็จสรรพครับพอเปิดประตูออกไปไม่มีใครอยู่ที่หน้าห้อง แต่ห้องขวาสุดมันดันแง้มอยู่เพียงเล็กน้อยทั้งที่ตอนเข้ามามันปิดสนิทนี่คือสิ่งที่คุณเม่นจำได้แต่ไม่ได้สนใจครับรีบเดินไปล้างมือและพยายามที่จะเดินออกจากในห้องน้ำแต่ในทันใดนั้นเองครับเสียงประตูไม้อยู่ดีๆมันดัง มันเปิดเองครับ คุณเม่นวิ่งไม่คิดชีวิตเลยครับยังดีนะฮะที่ในตอนนั้นคุณเม่นไม่ได้แวะเข้าไปดูที่ประตูนั้นว่ามีอะไรหรือไม่ คุณเม่นหลังจากที่วิ่งออกมาแล้วครับดันขาลื่นล้มครับตรงดินแฉะในห้องน้ำตรงดินแฉะที่บริเวณหน้าห้องน้ำ แต่พอใช้ไฟฉายส่องนะครับในบริเวณที่อยู่ตรงพื้นเพราะว่ากำลังที่จะลุก ดันไปฉายเห็นรอยเท้าครับเปื้อนโคลนขนาดเล็กเหมือนของเด็กเลยครับลากยาวจากในห้องน้ำไปที่เมรุเก่า แต่ก็ช่างมันเถอะครับคุณเม่นคิดได้แค่นั้นและรีบวิ่งกลับไปที่บ้านแค่นั้นเอง คุณเม่นไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับคุณยายฟังนะครับ จนกระทั่งวันต่อมา คุณเม่นกลับมาที่วัดอีกครั้งและถามกับลูกวัดรูปใหม่ครับที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนคุณเม่นเลยถามหาถึงหลวงพ่อทบครับที่เคยสนิทกันในตอนเด็ก แต่พระรูปนั้นบอกว่าหลวงพ่อทบตายไปแล้วท่านมรณภาพเมื่อหลายปีก่อนแล้วโยมวัดนี้เหลือแค่ผมเท่านั้นคุณเม่นตกใจมากนะครับเพราะว่าเมื่อวานคุณเม่นเพิ่งเห็นหลวงพ่อทบครับอยู่หน้าโบสถ์และคุยทักทายกันตามปกตินั่นเองครับพระรูปนั้นเลยพาคุณเม่นไปที่โบสถ์แล้วชี้ให้ดู นั่นคือหลวงพ่อทบใช่ไหมตั้งไว้ที่หน้ากระจกใช่ผมยืนยันได้เลยว่านี่คือคนคนเดียวกันครับก็คือหลวงพ่อทบที่ตายไปจริงๆครับเนื่องจาก วันนี้คุณเม่นได้กลับมาที่บ้านก็เลยตั้งใจที่จะมากราบหลวงพ่อ เลยอ้อมไปทางเมรุเก่า และตรงมุมอับของเมรุนั้นดันเห็นดอกไม้ธูปเทียนวางอยู่ครับเหมือนมีคนมาวางไหว้ตรงนี้เป็นประจำข้างๆมีแผ่นไม้สลักตัวหนังสือเก่าๆไว้ด้วย และเขียนไว้ว่าห้ามเข้าห้องน้ำหลัง 5 โมงเย็น ตกลงว่าในรอบนี้ที่คุณเม่นกลับมาได้เจอถึง2เหตุการณ์เลยครับ 1. เจอเหตุการณ์ของหลวงพ่อทบที่ท่านมรณภาพไปหลายปีแล้วแต่เพิ่งมาวันแรกเพิ่งคุยกันเลยได้ยังไงครับ อันดับต่อมาคือไปที่ห้องน้ำครับและดันไปเจอกับเงาหรือวิญญาณหรืออะไรคุณเม่นไม่ทราบครับและมันรู้ในภายหลังว่าห้ามเข้าหลัง 5 โมงเย็นตั้งแต่วันนั้นนะครับทุกครั้งที่คุณเม่นต้องผ่านวัดนี้เป็นประจำอยู่แล้วเนื่องจากเป็นทางผ่านบ้านพอดี คุณเม่นยังรู้สึกอยู่เสมอเลยว่าบางครั้งมีคนมองคุณเม่นอยู่ในพุ่มไม้ด้วย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณเม่นเคยใช้ห้องน้ำในวัดหลัง 5 โมงเย็นหรือไม่ แล้วคุณล่ะครับ เคยเข้าห้องน้ำวัด และเจอเรื่องอะไรที่มันประหลาดประหลาดหรือเปล่า หากมีสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับ เป็นการแชร์ความหลอนด้วยกันครับ